ถ้าคุณ กรณ์วันนี้เป็นคุณกิติรัตน์ นโยบายอะไรที่คุณกรณ์จะทำทางด้านเศรษฐกิจ ที่ คุณกิติรัตน์จะไม่ทำ
มี ที่แน่นอนและชัดเจนนะครับก็คืออันดับแรก เรื่องเฉพาะหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการกู้เงิน2ล้านล้านบาทนะครับ คือการลงทุนก็เป็นเรื่องที่ผมเห็นตรงกันนะครับว่าประเทศชาติต้องการเพราะฉะนั้นยังไงเราสนับสนุนการลงทุนแน่นอน ตัวโครงการ ที่รัฐบาลนี้จะกู้เงิน2ล้านล้านบาทเพื่อไปลงทุนนั้นเนี่ยเรามองต่างกันและต่างกันค่อนข้างมากนะครับเขาจะบอกว่าแผนการลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เงินประมาณ8ล้านล้านบาทแต่เอาว่า เราสามารถที่จะกู้มาได้2ล้านล้านนะครับ ต่อคำถามว่าในเมื่อเรากู้ได้เพียงแค่2ล้านล้านเนี่ยนะครับ เราควรที่จะใช้ทั้งหมด ให้กับกระทรวงคมนาคมตามแผนของรัฐบาลปัจจุบันหรือไม่ ทั้งที่สภาพัฒน์เองพวกเราที่อยู่ในห้องนี้เองท่านผู้ชมเองก็คงคิดได้นะครับว่ามันมีเรื่องที่รอการลงทุนอีกมากมายที่อาจจะมีความสำคัญ มากกว่าหรือเท่ากันเช่น ระบบการศึกษาเช่นระบบการรักษาพยาบาลสาธารณสุข ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องใช้เม็ดเงินลงทุนนับล้านล้านบาทเช่นเดียวกันแม้แต่ถ้าจะทำรถไฟความเร็วสูงเราก็ไม่คิดว่าเส้นทางที่รัฐบาลนี้เลือกเนี่ยเป็นเส้นทางที่ คุ้มค่าต่อเม็ดเงินที่จะใช้มากที่สุด รัฐบาลของประชาธิปัตย์ก็เคยพูดไว้เรื่องของรถไฟความเร็วสูงเคยเอาเรื่องนี้เข้าการพิจารณาในสภาเพื่อที่จะไปเจรจาร่วมทุนกับทางรัฐบาลจีน เส้นทางที่เราได้นำเสนอต่อรัฐสภาในวันนั้นเนี่ยคือเส้นทางที่จะเชื่อมโยงรถไฟจากจีนที่จะลงทุนผ่านลาวมาเชื่อมที่หนองคาย วิ่งจากหนองคาย มาถึงกรุงเทพมหานครและจากกรุงเทพเนี่ยลงไปปานังเบซาเพื่อเชื่อมโยงกับเส้นทางที่สิงคโปร์กำลังจะสร้างเชื่อมกับมาเลเซีย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในตัวเส้นทางเองเราเห็นว่าการเชื่อมโยงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันเชื่อมโยงกับระบบต่างประเทศไปเชียงใหม่มันเป็นทางตันนะครับเพราะฉะนั้นความคุ้มค่านั้นเทียบกันไม่ได้
ครับจริงต้องเรียนว่าความคุ้มค่าเนี่ย
ครับ
มัน สามารถแยกได้เป็นสองส่วนนะครับคือความคุ้มค่าของโครงการที่เป็นผลตอบแทนทางการเงินทางตรง
อืม
กับความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นจากผลกระทบที่จะได้รับในทางบวกจากทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่ง ตรงประการหลังเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็จะเห็นภาพนะครับว่า ถ้าหากว่าเราจะต้องสร้างรางรถไฟความเร็วสูงขึ้นมาโดยที่จะให้ ทั้งโครงการรับต้นทุนทั้งหมดนั้น
อืม
ก็อาจจะเกิดภาวะการขาดทุนผลตอบแทนทางการเงินของโครงการ แต่ว่า คุณสุวิชัยลองจินตนาการนะครับเราก็สร้างถนนทางหลวงให้รถบขส.รถที่วิ่งระหว่างเมืองวิ่งโดยที่เป็นเรื่องที่รัฐจำเป็นจะต้องลงทุนเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะดำเนินการบนการลงทุนของรัฐด้วย ดังนั้นการที่เราจะแยกส่วนว่าส่วนไหนควรจะเป็นความรับผิดชอบของรัฐ ตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องลงทุนแล้วก็การที่จะชำระคืนผลตอบแทนจากตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็ควรจะนำเอารายได้ของรัฐที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการที่เศรษฐกิจขยายตัวมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นไปชำระคืน หนี้ที่เราได้ลงทุนลงไปนะครับ
ฟังได้ไหมครับว่าไอ้ส่วนนั้นน่ะมันก็จำเป็นต้องขาดทุนแต่มันจะมาชดเชยด้วยอัตราโตในอนาคต
คือประเด็นของผมเนี่ยก็คือเรามีรถไฟความเร็วสูงได้ก็ดีนะครับใครๆก็อยากมี แต่ว่าเรากำลังมองในแง่ของการจัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินอย่าลืมว่านี่ไม่ใช่รายได้ของประเทศนี่คือเงินกู้ นะครับ
แล้วถ้าไม่ใช่เงินกู้มีทางอื่นไหมครับ
จริงๆอัตราค่าโดยสารที่กระทรวงคมนาคมเขาคำนวณไว้เนี่ยจะต่ำกว่าที่คุณกรณ์ได้พูดเมื่อสักครู่นิดหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าเราควรจะมอง อย่างมีพลวัต คือมองอย่างต่อเนื่องความจริงก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่าคนที่จะขึ้นรถไฟความเร็วสูงในกลุ่มแรกๆเนี่ยสงสัยจะเป็นคนรวยนะครับ
ครับ
จริงๆก็รวยก็ไม่เห็นผิดตรงไหนนะฮะ ผมก็คิดว่าคนที่เราเรียกว่าคนรวยเนี่ยคือคนที่เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อมาก คนที่มีกำลังซื้อมากตัดสินใจเดินทางโดยระบบคมนาคมที่รัฐจะสร้างขึ้นให้เนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้ใช้จ่าย แล้วก็การใช้จ่ายของเขาเนี่ยจะกลายเป็นรายรับให้กับคนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งในรอบแรกๆเนี่ยอาจจะไม่พร้อมที่จะเป็นผู้โดยสารรถไฟความเร็วสูง โดยทันทีนัก แต่ว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้เพิ่มขึ้นจนกระทั่งมีความพร้อมที่จะสามารถเดินทางได้ในที่สุด